ครับผมโดยเหยื่อกฎหมายอาญามาตรา 112 รายล่าสุดนะครับซึ่งเสียชีวิตเพราะไม่ได้รับการประกันตัวออกมารักษาอาการบาดเจ็บและก็เป็นอาการป่วยนะครับก็ในวันนี้นะครับได้ถูกนำมาฌาปนกิจที่วัดลาดพร้าวนะครับซึ่งจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับ ศพของนายอัมพลตั้งนพคุณหรืออากงถูกเคลื่อนย้ายจากวัดด่านสำโรงมายังวัดลาดพร้าวเมื่อเวลา 12 นาฬิกาที่ผ่านมาเพื่อรอประกอบพิธีฌาปนกิจศพในวันที่ 26 สิงหาคมนี้ โดยก่อนเคลื่อนย้ายศพนางรสมาลินตั้งนพคุณหรือป้าอุภรรยาของนายอัมพลตั้งนพคุณหรืออากงผู้ต้องขังคดี 112 ที่เสียชีวิตพร้อมด้วยญาติพี่น้องได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเลี้ยงพระเพลแด่พระภิกษุที่วัดด่านสำโรง เมื่อเคลื่อนศพมาถึงที่วัดลาดพร้าวแล้วได้มีพิธีเชิญศพขึ้นตั้งบำเพ็ญกุศลเพื่อสวดพระอภิธรรมศพถวายสังฆทานในเวลา 19 นาฬิกา และตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไปจะมีการกล่าวคำไว้อาลัยการอ่านบทกวีการแสดงดนตรีการฉายภาพยนตร์สลับกับการเสวนาจากนักวิชาการ โดยกิจกรรมจะมีไปตลอดทั้งคืนจนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 26 สิงหาคมนี้ ในส่วนของมหรสพและศิลปวัฒนธรรมนั้นจะมีทั้งในส่วนที่เป็นขององค์กรทางวัฒนธรรมที่เคลื่อนไหวในแนวคิดทางการเมืองและเรื่องให้ยับยั้งมาตรา 112 โดยจะมีคณะร้องบทกวีในรูปของบทกวีสั้นๆจากนั้นจะมีกลุ่มของคณะกวีเพื่อประชาธิปไตยที่รวมตัวในนามของกวีราชร่วมกันจัดกิจกรรมทางศิลปวัฒนธรรม นอกจากนี้ยังจะมีการฉายภาพยนตร์ไว้อาลัยนายอัมพลจะเน้นการนำเสนอภาพการจัดงานมหรสพแบบชาวบ้าน แกนนำที่เคลื่อนไหวจัดงานศพยังได้นำการ์ดเชิญไปมอบให้กับบุคคลที่เกี่ยวข้องอาทิเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมนายชวนนท์อินทรโกมารสุดพิธีกรรายการสายล่อฟ้าซึ่งวิพากษ์วิจารณ์คดีของอากงเพื่อให้ไปร่วมฌาปนกิจศพด้วย